สิบบาทนะ
สิบบาท
เนี่ยมันมาแล้วเนี่ยแม่ยืนมองแล้วอ่ะ
เออ
ตังค์ให้แล้ว
ไปเลยจ้าจ้าอะไรจ้า
นี่เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะให้อาทิตย์ละสามร้อยไม่พอใจขออาทิตย์ละสองร้อย
โอ้โห
เอาแค่สองร้อยบอกยอมขาดทุนแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไง
จริงยอมขาดทุน ยอมขาดทุน
กินน้อยจัง
ยอมขาดทุนเพราะว่าจะได้เข้าเพื่อนบอกอ่ะอันนี้ไอ้ที่ให้นี่มันเยอะเกินมัน
มีอย่างนี้ด้วยเหรอเยอะเกิน
เออ มันเยอะเกินขออาทิตย์
ก็นั่นบอกอยู่ว่า
เอา
ละสองร้อย
นั่นเลือด
แบ่งนะป๊อปดิค่ะ
ก็บอกอยู่นั่นเลือดทุกวัน
มาแม่แต่เอีย
แม่นั่นเนี่ย
แต่ไม่เอาแม่ไม่เอาเอาเหรียญทองมาให้มาแต่เอียให้แม่ก่อน
อยากกินโค้กโค้ก
น้องอันมีตังค์
โค้กอะไรไม่ยอมกระปุกมันเก็บไปหมดแล้ว
มีอะไรบ้างไอ
ยอมกับปุกทำไม
ต้องหยอด
ยอมกับปุกทำไมพอเวลาไม่พูดกับแม่
ใส่ถุงมาเพอ
เวลาไม่พูดกับแม่มันแค่กระปุกเอาตังค์มากินขนมหมดอะ
ใส่ถุงมา เย็นเหรอ มือป้าเย็น
ฮะ เวลาไม่พูดกับแม่มันแค่เอาปุกเอาตังค์มากินขนมหมดอะ
เจ็ด เจ็ดสี่เจ็ดสิบแปดสิบไว้
หนาวคิดปกติ
แปดสิบ
ไม่ได้คืออะไรอ่ะ
ร้านเราหักคอไม่มีป้าย พอครับ
น้องอัน
ขนม
แม่จ่ายตังค์ให้จะได้ป๊อปเท่าไหร่
ลูกไอ้อะ
น้าป๊อปคิดตังค์แล้วไม่คิดตังค์ไปรุ่นคิดตังค์น้องพูดไป
ลูกไอ้คนเล็ก ยังคิดตังค์ให้ไอ้หนูเหรอ
ขอโค้กห้าบาทด้วย
ขอบคุณมาก
มีตังค์ แบบนี้กี่บาท
วันพีชเหมือนมากไอ้
น้าป๊อปกินแค่นี้ห้าบาท เอาแบบ
กินน้อยจริง
กินน้ำเปล่าเถอะนะมันกินแค่เนี้ยแล้วมันก็หวานทิ้ง
อืม เดี๋ยวจะอัดน้ำแข็งให้แน่น ๆ ไปเลยอะ
นั่นแหละมันกินแค่เนี้ยแล้วที่เหลือแม่ก็ต้องไปกิน
แม่ใช่งั้นนะสิบเอ็ดบาท
เออสิบบาทหรือห้าบาท
แต่ก็ต้องไปซ้อมไงกินไม่ทันเข้าใจไหม
ก็ต้องซื้อไงกินน้ำเปล่า
กิน อันนี้มันห้าบาทกินไวไง
มึงกินได้แกไหนร้านนู้นเหรอปะ
อยู่ไงแต่
ผมปิวหมดเลยอะ
เอ้ยมันวิ่งไม่ใช่แล้วแม่ซื้อมาให้แล้ว
วันนี้ผมไม่เข้มไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ไป
ไปกระลมแล้ว
ไม่ไป
วันนั้นถือไปนะไอ้ถือเองด้วยนะ
ใครพามา
น้องหงใช่ไหมหงไหม
เอาวิปครีมแก้ว
ใช่จ้ะเท่าไหร่คะสิบหรือยี่สิบดีจ๊ะ
น้าอ้ามเท่าไหร่อ่ะ
ขอบคุณมากไอ้เยี่ยมวิปครีมสิบบาท
น้าป๊อปเท่าไหร่อ่ะ
สิบสิบห้า อันนี้จะ สิบห้าบาท ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วด้วยกระเป๋าตังค์หายอ้าวตายแล้ว
หายไปไหนได้
อยู่ในกระเป๋า รู้จักไหมกระเป๋าซ้อนกระเป๋า
ฟิวขอบคุณนะนี่เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ